ไม่เกินนะครับ ลูกนี้ฟาวนะครับโดนกระแทกนะครับ โดนปากกากระแทกนะครับ นักกีฬากรุณาฟังเสียงนกหวีดนะครับ ลูกนี้สองจังหวัดนะครับ จังหวัดเดียว ลูกนี้ ชัยมงคลครับชัยมงคลส่งให้เบอร์นะเบอร์เบอร์นะครับลงไปนะครับลูกนี้โอ้โหได้ผ่านวิทยาครับผู้รักษาประตูของ สิทธิสุวัฒน์นะครับ เดี๋ยวจบลงไปแล้วครับ เปิดที่ได้โอ้โหได้เป็นเบอร์หกสิบเก้าครับทางถือเนี่ยไม่เข้านะครับ
รูปอะไร ยังไม่ได้ลงเลย เดี๋ยวลงแล้วเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวส่งให้
คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวเลยนะครับ พี่รักหนูนะ นะครับ พบกับหมามือนะครับ
<laughs>
ใช้มือเพลนะครับยิงเข้าดูเลยดาราภพอาชีพห้าร้อยนะครับ ดาราภพนะครับ อาชีพให้ชัยมือเพลนะครับ ให้แค่ชัยมือเพลคนเดียวนะครับ คู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับพี่และหนูนะนะครับ พบกับทีมมามือนะครับโอ้โหลูกนี้นะครับ เป็นลูกตกมือนะครับ ของ คุณครูสุวัฒน์นะครับ เบอร์ยี่สิบประกาศออกข้างไปนะครับ เท่าไหร่ ดีแล้วโอ้โหไม่ตรงกรอบนะครับ พี่อ้วนนะครับใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวเสาโกงหักนะครับ
อะไร ฮะ
ลูกนี้ยังไงครับ ให้ผ่านผู้การถามประตูนะครับ เบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเก้าดีนะครับโอ้โหลูกนี้เป็นลูกตกมือนะครับ
เปลี่ยนเพลงไหม แม่งก็ก็ปิดเพลง
เบอร์จับ เบอร์จับเปิดให้เบอร์ลูกนี้แฮนด์บอลนะครับ ลูกนี้แฮนด์บอลนะครับ เบอร์ยี่สิบสามกูนะครับไม่บอลครับ หมดเวลาการแข่งขันแล้วนะครับ สิบทีมกันเอาชนะสิบทีมชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ คุณมูลมาม่านะครับ ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีม สุดยอดนะครับ สปิริตนะครับ นักกีฬารุพร